What a wonderful world. What a wonderful.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปเล่นเกมกัน แล้วเราก็จะหา map ก่อนนะคะ แล้วเราเนี่ยจะไปเล่น map ประตูอันนี้เลยกันนะ ไปกันเลย ก็กดมาเลยนะคะ นี่เลย กดเล่นเลย รอโหลดนะแป๊บนึงตอนนี้นะคะโหลดแล้วนะโหลดเสร็จแล้วก็ดูกด มันกระตุกมากเลยอะทุกคนแล้วเราเนี่ย จะไป ลิฟต์ไหนดีเนี่ย เอาลิฟต์ไหนดีอะทุกคน ลิฟต์แต่ละลิฟต์เนี่ยมันไม่ค่อยมีคนเลย เราจะเอาลิฟต์ที่มันมีคน เอาลิฟต์ไหนดี เอาลิฟต์นี้ไม่เข้าไม่ทันอะ เอาลิฟต์ไหนอีกดีอะทุกคน เอาลิฟต์นี้ก็ไม่ทัน ลิฟต์นี้อะ ได้ไหม ลิฟต์นี้ จะเข้าทันไหมเนี่ยทุกคน นี่ไงเข้าทันแหละ ไม่นะ เราเข้าทันหรือเปล่าเนี่ย น่าจะทันนะ ดาวน์โหลด เดี๋ยวเรารอโหลดก่อนนะทุกคน แล้วเรา speed นะ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะคะทุกคน speed แล้วด้วย เราเข้าตามเพื่อนไม่ทันเกิดมาก็ย่อเลย เราเข้าไปเอากุญแจดีกว่าอ้าวมีคนเอากุญแจไปแล้วอ้าวเพื่อนไม่รอเราเลยเรารีบไปดีกว่าเราตามเพื่อนไม่ทัน เพื่อนเปิดประตูน่าจะไปกันแล้วแหละพวกกี้เราเห็นเพื่อนด้วย ชึบชึบชึบนั่นไงเพื่อนๆอยู่นั่นในที่สุดเราก็ตามเพื่อนๆทันแล้วแหละค่ะ คนพวกนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนๆแหละ ตอนนี้เราก็เดินตามเพื่อนไปนะเราไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอผีที่ประตูไหนนะทุกคน ก็เดินไปเรื่อยๆห้องนี้มืดมากเลยต้องเข้าประตูไหมอ่ะ น่าจะยังไม่ต้องเข้าแหละทุกคน เดินไปเรื่อยๆก่อนเดิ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 นไป เดินไปเลย เพื่อนเปิดประตูเฮ้ยห้องนี้มืดอ่ะ เหมือนจะเน็ตกระตุกนะเพราะว่ามันช้ามากเลยทุกคน แล้วเขาเข้าไปเลย ย่ออึดจุดจุด นาคนนี้เขาเล่นเก่งมากเลยอะทุกคน อันนี้ไปยังไงอ่ะ อันนี้ไปยังไงเอ่ย คือต้องทำไงหรอ จะไปประตูต่อไปไงอ่ะ ไฟ เฮ้ย นี่ไง ต้องกดไปที่เตาผิง แล้วเราไปประตูต่อไปเลยทุกคน เฮ้ย ต้องเข้าเหรอ มีคนจอง รีบเข้า เข้า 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 อุ๊ย ทุกคน พวกกี้ผีมา เห็นไหม ทุกคนเห็นใช่ไหมอ่ะ น่ากลัวมากเลย แล้วเราเดินไปต่อกันดีกว่านะทุกคน เราเดิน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 ไป เดินไป แล้วเราเดินขึ้นบันไดไปเลยทุกคน ขึ้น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  เฮ้ย ประตูนี้มันจะใช่ประตูที่มันมีผีหรือเปล่าวะ ที่มันจะมีผีไล่ตามมา น่าจะไม่ใช่หรอกทุกคน เราคิดว่าไม่น่าใช่ ไม่ใช่แหละ นั่นไงไม่ใช่ เรายังไม่เจอผีนอกจากผีตัวแรกเลยอะ วิห้องสมุดอะ มืดจัง เราจะไปประตูต่อไปยังไงอะนาย นี่ไง เขาช่วยเปิดแล้ว เขาเล่นเก่งมากเลยอะทุกคน
ผมไม่เจ้าชู้ตามใครอื่นดูก็ได้ เพื่อนผมก็รู้ไม่ให้ใจใครง่ายๆแต่มาดันเป็นเธอ เธอเพียงคนแรกที่ผมต้องการเจอแค่นั้นพอฉันนั้น